น้องจูนครับปัจจุบันชีวิตอาการเมื่อ5ปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อาการตอนปัจจุบันนี้มันดีขึ้นค่ะ มันดีขึ้นตามลำดับ เพราะว่าหนู มีแม่ คอยสอนอย่างตอนที่ออกจากโรงพยาบาลมามันยังเดินไม่ได้ใช่ไหมคะ แม่ก็บอกว่าให้หัดคลาน ไปห้องน้ำเอง เพราะว่าจูนใส่แพมเพิร์สตลอด ให้คลานไปห้องน้ำเอง แล้วก็แบบ ก็หัดลุก พยายามลุกขึ้นเดินให้ได้ก็พยายามเดินนะคะ แล้วก็ ปั่นจักรยานฟื้นฟูร่างกายจิตใจ แต่ตอนนี้สิ่งที่กระทบกลับมาก็คือจิตใจตรงหัวสมองเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าแผลจูนนะคะ มันใกล้สมอง มันบางทีมันจะทำให้จูนขี้หลงขี้ลืม อารมณ์โกรธง่าย เสียงดัง ซึ่งบางทีเสียงดังซึ่งไม่รู้ตัว แม่และคนรอบข้างก็จะเข้าใจจูนนะคะ
ครับตอนที่เกิดเหตุการณ์นะครับอาการบาดเจ็บเป็นยังไงครับน้องจูนลองทบทวนให้คุณผู้ชมฟังอีกสักครั้งหนึ่งสิครับ
แผลแตกหัวตรงคิ้วซ้ายแตกไปถึงหู หมอโรงพยาบาลปาต้องเย็บหู ต้องโกนหัว แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลหัวหินนะคะ ไปให้แพทย์เฉพาะทางคือแพทย์ศัลยกรรมประสาทผ่า ตอนนั้นรู้สึกไปถึงอาจจะผ่าตัด รอบแรกเลย คือเอากระดูกโครงหน้าใหญ่มาเย็บก่อน โครงหน้าใหญ่มาเย็บไว้ก่อนนะคะ แล้วพอประมาณ10วันอาการดีขึ้น ก็ถึงเข้าไปเย็บอีกรอบหนึ่งค่ะ อันส่วนนี้ที่ต้องถามอันนี้เขาจะก็ไม่ค่อยจำค่ะ
ครับรวมๆแล้วตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลเท่าไหร่ครับน้องจูน
แต่ ICU 1 เดือนค่ะ แล้วก็ห้องศัลยกรรมห้อง พักฟื้นธรรมดาประมาณ2 เดือนค่ะ
ก็รวมแล้ว3เดือน
เกิน20 วันค่ะ
ทีนี้พอกลับมาบ้านก็ไม่ใช่ว่าจะช่วยเหลือตัวเองได้ก็มีคุณแม่เนี่ยแหละที่คอยช่วยเหลือทุกอย่างที่น้องจูนบอกว่า
ประมาณค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
กลับมาบ้านช่วงแรกๆคุณแม่ก็ดูแลทุกอย่างเลยตอนนั้นก็คือ ยังไม่ได้กลับมา 100% ใช่ไหมครับ
กลับมาบ้านได้ คือหมอดูแล้วว่าจูนสามารถกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านได้ แต่จูนไม่สามจูนยังเป็นคนที่นอนติดเตียงอยู่ที่บ้านค่ะ แม่จะปูผ้าให้ตรงห้องโถงหน้าบ้านตรงแถวๆนี้ค่ะ แล้วก็ จูนพลาแล้วจูนอ่ะก็อึฉี่ใส่แพมเพิร์สในบ้านในห้องที่นอนตรงเนี้ยตรงที่เนี้ยตรงนี้เลยค่ะ ที่นอนอยู่ เสร็จแล้วทีเนี้ย จูนก็ แบบ พอแม่รู้แล้วว่าแม่ต้องฟื้นฟูจูนโดยการที่แบบว่าจูนพอเริ่มอยู่นานขึ้นอ่ะแม่หาข้าวให้กินแม่ต้องป้อนให้จูนเพราะจูนอ่ะ ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็คือถอดสายที่ตรงคอแล้วปิดคอเรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับบ้านไปก็ต้องให้คือจูนอ่ะไม่มีแรงมือไม่มีแรงเลยค่ะ
ครับ อืม อืมแม้แต่เดินเข้าห้องน้ำก็ยังไม่ได้กินข้าวเองก็ยังไม่ได้ตอนนั้น
แม่ก็ต้องป้อนข้าวให้ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะต้องใส่แพมเพิร์สตลอดนะคะแล้วก็แม่ก็เริ่มฟื้นฟูโดยการจูน เดี๋ยวแม่จะไปขายของนะลูก
อืม
เดี๋ยวแม่ตอนเช้าแม่อาบน้ำแต่งตัวให้ แล้วถ้าจูนปวดฉี่จูนคลานไปห้องน้ำนะลูก
ครับ
ถ้าจูนปวดอึจูนคลานไปห้องน้ำนะลูกถ้าเปิดไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่กลับมาเช็ดเองอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ก็ยังต้องทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวอยู่
แล้วกลางวัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแม่ต้องไปขายน้ำอยู่แล้วพอกลางวันแม่ก็กลับมาดูแต่ว่ายายก็มียายอยู่ที่บ้านด้วยค่ะ
ครับ
บางทียายก็จะหาข้าวให้อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าไปห้องน้ำเงี้ยก็แรกๆยัง คานไม่ค่อยได้ก็ต้องใส่แพมเพิร์สไปก่อนอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็เหมือนกับไปเป็นเด็กกับพี่พลาแม่ใส่แพมเพิร์สให้หนูก็จะถีบจะล้างจะอะไรแล้วหนูตัวใหญ่กว่าแม่อะค่ะ
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะ
เหมือนคุณแม่กลับมาเลี้ยงเราตอนเล็กๆน้องจูนใช้เวลารักษาตัวเอง่ที่บ้านอีกสักเท่าไหร่จนถึงกลับมาอยู่ในสภาพที่เกือบจะ
ใช
100% แบบที่เราคุยกันได้แบบนี้นะครับ
ประมาณ2-3 เดือนค่ะเพราะว่า ก็ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วอะต้องไปหาหมอเดือนละครั้งแม่ก็พาไปและแม่ก็จะบอกหมอหมดเลยว่าจูนอาการเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จูนพูดอย่างนี้อย่างนี้จูนทำอะไรอย่างเงี้ยแม่จะบอกหมอหมดแล้วหมอจะบอกว่าจูน
อืม
ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะจูนต้องหัดเขียนเลขเขียนอะไรให้ใช้สมองอย่างเช่น10 บวก 8ได้เท่าไหร่18แล้วแบบเขาจะบอกเลขยากๆมาบางทีจูนก็จะคิดไม่ทันเหมือนทุกวันเนี้ยจูนก็ยังคิดไม่ทันจูนก็ยังคิดช้าอยู่เหมือนเดิมประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม
คือถึงเหตุการณ์มันจบไปแล้ว5 ปีไปแล้วแต่สิ่งที่มันยังอยู่ก็คือ บาดแผลบนใบหน้าจูนแล้วก็ สมองจูนที่มันยังเป็นเหมือนเด็กอยู่แบบเนี้ยค่ะแต่ว่า
ครับ
งานจูนยังทำได้ปกตินะคะงานจูนปกติเลยค่ะ
อืม